ใส่กันนะบ่ตุ
แม่นรถไฟฟ้าเคยขี่อยู่บ่รถไฟฟ้า
แม่นแม่นแม่น
บ่เคย
บ่เคย
อืม
บ่ได้เคยหมู่หมู่ยังบ่มีบ่
มีคือกันเราบ่ได้เคย
หมู่มีอยู่บ่
ห่างเห็นอยู่ติ
บ่ได้บ่ได้ลองนั่งเบิ่งบ่
บ่
ห่างเห็นอยู่
อืม
โดย
มันถึงนี่เนาะขาเขาถึง
เออ
มาเฮือนข่อยบ่ได้ถือแล้วก็รถไฟฟ้านะ
โอ้เป็นอะไรตุ
เพราะว่า มันมาแบบบ่ให้ซุ่มให้เสียง มาขอยนอนเนี่ยมันตกใจ
โดด
มันอีดมาบาดเดียว แบบเพิ่นลอยไปนะเพิ่นบ่มีเสียงรถจักรนะ
เออ มันโดดคุบเลยบ่านี่
โอ้ชนหัวเมืองมันไล่ไล่มา
<laughs>
เออ
บึ้มบึ้มเขานั่นแหละ
เออ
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 ไกลทางมาได้แล้วเนาะ
เอาได้ยินเสียงแต่มันเพิ่นต้นคุมมาได้กรึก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 มันไว้เลย
เออ เลย
เสียงบ่มี
เออ
อืม
ไกลทางมาได้ไล่แล้วเนาะ
หัวว่าใส่รถไปพังหัว
<laughs>
โอ้ว่าแตลุกมาสิหายเนาะ เอ้า
แม่ยังได้เฮือนอะไรอยากได้ยังบาทนี่คันเฮือนแล้วมีแม่อยากได้อีก
บ่รู้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเน้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ยตอนนี้ตู้คำปันสุขกับทีมงานก็ได้เดินทางมาบ้านสะบัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เอาข้าวสารหนึ่งกระสอบมาให้สาวบัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาอัปเดตรีวิวเพื่อนเพื่อนเนาะว่าติดกระเบื้องปูกระเบื้องแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเฮามาตอนนี้ก็ ช่วงเที่ยงเพิ่นก็คือได้พักเที่ยงเนาะแต่ว่าสาวบัวบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสอ่าสิเข้าไปถามทางน้องกุ้งน้องแกมเนาะอ่าว่ามันพ่อแม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นไปซิโนเพิ่นไปเวียกอย่างนี้เนาะพี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไป คุยกับน้องเพิ่นเนาะแล้วก็สิอัปเดต ปิดติดกระเบื้อง อ่าเฮือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิเอาข้าวสารลงมาให้ น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางสาวบัวไปเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนเข้าไปก็ฝากเลยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตู้คำแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจตู้คำเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงตู้คำสิพาไปม่วนไปซื้อน้ำกันเนาะไป เอ้เนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมา ก็อยู่ที่ เฮือนน้องกุ้งน้องแกมแล้วก็สาวบัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีเด้อสองคนในน้อง หาโบกัดบ่
บ่จัก
โบกัดดอกเนาะ
โดย
เช้าแล้วบ่เป็นตุ่มนะ
ก็ไคแหน่อยู่
ใช่แน่แหละเนาะ
โดย
อืมยังกินยาอยู่บ่
กินยาอยู่
อืม กินยายังนะ
จักนำแม่เราเอามาให้เดะ
บ่ได้แม่นยาหางไม้บ่
ก็ยารากไม้แหน่แล้วก็ยาแก้แพ้แล้วเราก็บ่รู้คือกัน
เออน่าสิเป็นยาแก้แพ้เนาะ อืมเจ้าได้เช้าแล้ว
ข้าน้อยบ่ได้เป็นหยัง
<laughs> น้องบ่ได้เป็นหยังเนาะเจ้าเนาะแข็งแรงโอ้
โดย
แม่เจ้าไปใช้นี่
ไปซิโน
ไปซิโน
อืม เราไปซื้อแนวกินบ่
โดย
เราไปแต่เช้าพุ
ก็บ่ฮู้คือกัน
เอ้า
ไปไปโรงเรียน
อืมจะไปโรงเรียน
โดย
หากนมาอยู่บ่
โดย
อืมพักเที่ยง
โดย
ช่วงได้สิไปอีกโรงเรียน
บ่ฮู้
ช่วงบ่ายเนื้อจุดเลยเนื้อไม่ได้ไปเลย
บ่ฮู้คือกันบางเทื่อก็ได้ไปบางเทื่อก็บ่ได้ไป
เอา เจ้าก็ไปแล้วเนาะ
โดย
อืมคือสิเช้าแล้วแหละเบิ่งตุ่มก็หมาดบ่ได้เนาะ
โดย
เอาเช้าไปโรงเรียนหาก็ไปโรงเรียนจากมื้อ
ก็ไปสองมื้อ
อืมสองมื้อมีข้าวกันยังมื้อนี่
ยังบ่ได้กิน
ข้าวเที่ยงอันใด
โดย
โอ้ยังบ่ได้กินมีตู้ประเทศยังใส่อยู่เทิงเรือน
บ่ฮู้เดะ
อืมยาคนแกงไก่จุกินไปจัก
บ่ได้แกงบ่มีไก่แกง
มุ้ยไก่แกงเด้
โดย
อืมไก่ขายหมดเลยเนาะ
โดย
มื้อนี้สร้างคนมาเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดอยู่
อืมเพิ่นหากะเมื่อนี่บ่
โดย
เพิ่นเมื่อกินข้าวเนาะตอนเที่ยง
โดย
อืมเพิ่นก็มาเฮ็ดซุมื้อบ่
โดย
โดยโดยอ่ามื้อนี้เอาข้าวสารมาให้เด้อมื้อเด้อ
โดย
อืมเดี๋ยวไปยุกเอาเด้ออยู่กับบ้านโดนยุกได้บ่
บ่ได้
<laughs> บ่ได้เนาะเดี๋ยวถ้าจุมไอเด่นมาก่อนพาไปยุกมาเบิดแล้วบ่ข้าวสาร
เบิดแล้ว
อืมพอดีแล้วซะมาให้พอดีเบิดเบิดได้จักมื้อเลย
บ่ฮู้นำแม่เฒ่าเดะ
อืมเพราะว่ามีทางเป็นคนมาเนาะเป็นคนเฮ็ดบ่คนหนึ่งโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยอืมอ่ะสายในบ่าวมานั่งคุยใหม่เด้อ
โดย โดย
พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฮือนงามก่อนพี่น้องพร้อมเพิ่นไปเบิ่งกันเนาะแล้วเพิ่นติดกระเบื้องคนใส่เลยอ่านั่งทานนี่แป๊บนึง
โดย
นอนแบบตูกระคักเลย นอนกับลูกอยู่เลย ใช่ตัวนี้
ไปพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นเอาออกมาแล้วเนาะนี่วงกบไว้บานประตู <laughs> เพิ่นออกแกะออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า
ขอมาตอนแรกข่อยข่อยบ่เห็นเพิ่นผสมปูนคิดว่าสร้างบ่บ่เฮ็ดเวียกเลย
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่นเมื่อกินข้าว
ก่อนเนาะเพราะว่าคนเห็นอยู่ในนี่
โดย โอ้ โอ้สบายดีตู้สบายดี
เอาสบายดีบ่ท่านน่ะ
สบายดี
อ่าห้องใส่กันห้องใส่กันอยู่ป่าเลยเนาะ
สบายดีสบายดี โดยสบายดีตู้
สบายดีตัวครับ
ห้องใส่กันกันอยู่
อืม
เป็นอะไรทำงาม
ป่า
โดย
บ่ งามบ่
ก็งานไปแล้วคอยอาบน้ำโอ้
บ่เขามากันข่อยนี่งามบ่
ขี้ได้ขี้ได้เพิ่นติดเบิดแล้วบ่นี่
เพิ่นบ่ได้ติดเบิดเนาะติดกะโหล
อืม
แม่นบ่ได้
หอยที่คอยนุ่ม
แห้งแล้วนี่กะ
ยาเนี่ยนี่ก็สิพ่ออยู่บ่เห็นประเด็นนี่ มันอยากจะโคได้ยาเนี่ยนี่เนาะ
พอพอ
น่าจะพ่อเดี๋ยวเนาะ
พอ
กะโหลนี่ก็น่าจะพ่ออยู่ในระบบ
เหลือ
นี่
เรือเออ
บ่ยังข้างนอกมันเด้
เออแมน
ในข้างนอกอีก
อืม
ก็เพิ่มเปิดว่าเรื่อยสับจัดนี่เนาะ
โมเน่
ว่าได้ทางในนี่เบิ่งเรือจากแก๊ส
ทำรู้เลยแก
เรือมา สองสี่หกแปด
แก๊สละ
เก้าสิบ
แก๊สละหนึ่งเมตร หนึ่งห้องข้างนอกมีสามเมตร
สี่
ดีเลย
เจ็ดแปดเก้าสามสิบสองสามสี่ สี่สองห้าแก๊ส
แม่เพื่อเป็นไป ต่อเลย
ประมาณเรือครับขายอีกกับไร
<laughs>
ของแม่ก็มาเลือกอ่ะ
ขายเนี่ยเรือขายฉันไม่รู้แต่ว่า
ให้เพิ่นว่าให้ติด
บ่บ่บ่กินกำไร
ไรเลยเพิ่นว่า คันมันคันมันบ่พอแล้วก็บ่ได้ติด
ไอ้ใช้ไอ้ใช้
อ้ายผู้ที่เพิ่นนั่นซื้อ
ซื้ออ๋อ
อื
ลองของไอ้เขาขายไม่ได้บ่
ม
บ่ได้กันซื้อกิน
เพิ่นถามเพิ่นเลยได้นี่ถามเพิ่นในคลิปเลยก็ได้นี่เนาะ
ตอนนี้ไอ้จะคิดเบิดเงินใส่น้ำมันรถแล้ว
คอยกับเบิดคือกันเงินกินข้าวกับเบิดเลย
เพราะว่าอันนี้คือว่าหลอนๆเนาะตอนที่น้องตู้บี้ครับตู้คำมาอยู่น้ำน่ะก็ชีวัด พอซื้อข้าวซื้อน้ำน้ำมันหลกน้ำมันรถใจให้เบิดน่ะได้ช่วงนั้นน่ะได้มือมือหนึ่งนั่น
มื้อละร้อย
มือละร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ย
โอ้
ยอดวิวนี่
โดย
บัดนี้นี่หู้บ่ได้มือเท่าไหร่
สิบเหรียญ ก่อนมาสิบเหรียญ
มือกับบ่ฮอด
มือกับซองเรียนครับ
ใช่แล้วว่า คอยให้กระติกแล้วสามสี่มื้อถึงได้เหรียญหนึ่ง
ในจังหวัดในจังหวัดลงกับอ้ายเพิ่นเพิ่นมึงดู
พอได้ไปขายนี่บ่
บ่
เนาะ
เออ
คือเอาไปขายตอนนี้เลยก็เป็นยังวะพอได้
โอ้ ได้ขายตอนนี้เลยบ่ซะ
เก็ตละร้อยละเท่าไรนี่สองพันสี่สองพันห้า
ได้หลายเติบแบงนี่เนาะ
แม่นบ่
ได้ชาวบัวอยู่ใช่ไหมตุ
เพิ่นว่าบ่อยู่เพิ่นว่า
เอาไปใส่ได้เนาะ
ถามลูกเพิ่นเมื่อกี้ตุเพิ่นว่าไปเซโน
เซนู
ซีโน
เซโน
เซโนซีโน
เป็นยังไง
ไป
เอามื้อนี้คือว่าจะเอาเข่ามาบ่ บ่ไปเอาเข่ามาก่อนบ่
ไปแบกมาเลยก็ได้ไป
ให้ตู้เย็นไปแบกเข่ามาเลย
มา
ขายคือกล้องให้ตู้เย็นได้ไหมฮะ
นะ
ให้ให้น้องตุ๊บี้แบกเป็นยังวะ
ไฟแบกผู้ที่ล้างฮัก
ไปไป
เดือดเนาะ
ปูนก็ปูนก็ยังหลายเติบเนาะเฮ้ยเนาะ
ถ่ายพี่เด้อ
เออปูนเหลือเอาเอาไปขายปูนเลย
อืมเนาะพี่น้อง
ซ้ายได้จากกันเรือ ซ้ายกับสิตักสิรถกันมือคาได้เนาะ
ไปไหนเราก็ไปด้วยกัน
ไปเอาข้าวพี่น้องไงผู้ เนาะ ป้าผู้เนาะป้า อืม ว่าอย่างกันนี่เนาะพี่น้องผม เอา แข็งแรงแข็งแรง บ่ธรรมดาพี่น้อง
ห้า
หยอกกันไปน้ำเวียกไปน้ำพี่น้องเลย
ห้าสิบโลวัตถุสิบนี่
แม่น
โอ้ซ้ำ
หกสิบหกสิบ
หกสิบบ่
แมนพิเศษ
เจ็ดสิบตู้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แมนแมน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโล
แดดแห้งเลยดิ
ก็แดดอะไรมื้อนี่
แห้งก็เราก็ได้อย่างนี้
ใกล้และใกล้สิฮ้อนยามฮ้อนได้บัดนี้ สงกรานต์สิมาเด้อเด้
ช่วงนี้ยังบ่ปานใดเนาะมันเดี๋ยวต่อไปนี่ให้สิบ่มีอารมณ์ไปยัก
จักว่า โอ้เดินไปอ่ะเอา สิไปเฮือนเลยบ่
เอาขึ้นโรงเรียนเลย
เป็นเรื่องแล้วเนาะมันจะบ่ได้ง่ายหลายเทื่อได้
แม่น
โดย เอาบ่ได้สนั่งเลย สบายดีน้องหลาเนาะ
มาดิเอาขึ้นไปเฮือนเลย
เดี๋ยว เพิ่นเอาข่าวขึ้นก่อน เราสิมานั่งดิ่นน้ำ
เนาะ
แดดก็ฮ้อนฮ้อน
เอาไว้ เย็นเด้อ อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วบ่
สบายดี สบายดีสบายดี
<laughs>
เอ้ายังไงนะเป็นยังไงนะยุงกัดบ่
เป็นไข้ตุ่ม
เออกระวัดนอนบนกลางมุ้งรถ
ยุงกัด
เป็นตุ่มเป็นตุ่มนะนี่
เช้าแล้วเช้าแล้วนี่นะเนาะ
โดย
มื้อนั้นให้เป็นตะย่านมื้อน่ะ
เห็นบ่
โอ้ย
แบบข่อยว่าได้นี่ กินไข่เป็ดแล้วมันแตกออกบัดนี้
อืม
แตกออกมันแห้งอาบอาบน้ำเปลือกไม้บัดนี้
อืม แม่นบ่
โอ้โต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 
ลมพัดลมพัด
ลมได้ผู้ใดคอยเฮ็ดได้
เกิดเหตุบ่คาดคิด
กล้องตกพี่น้องกินนี่
อันยาหดบ่จัก
เออ
แม่นมันนั่งหัวดิ
อืม
โทรศัพท์เพิ่นเพิ่นนักเนาะโทรศัพท์ไอโฟน
แม่น iPhone
พี่น้องเอ้ย
มันเอียงได้ตัวเว้ย
iPhone เมื่อคอยถ่ายสำเร็จบ่
ฮ่าสิลมไปไหน
มันบ่นั่นเนาะ
ทันนี่
เออ
อืม
แบ่งโทรศัพท์ก่อน
เอ้าของก่อยคือเป็นอันนี้
จะตีแห้งเด้อของข่อยสิตกเด้อ
ใช่
ตุครับนะไอ้กี่นี่
หยังอะนะ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
เออมันให้เป็นตุ่มกว่านี้สิ
แม่น
โดย
ตุ่มแดงกว่านี้ได้เป็นตะย่านชุก
ว่าน้องน้องกุ้ง เออน้องแกมเนาะน้องแกมเพิ่นเป็นคนขาวบ่นี่
อืม เน็บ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 
คนขาวบดคันเป็นตุ่มยังเล็กๆน้อยๆมันก็ขึ้น
มันบ่เป็นแผลเป็นเนาะ
จะได้บ่ได้ยินเสียง
แล้วเนาะ
บ่เป็นบ่เป็นเนาะ
บ่เป็นตุ
เป็นของ
บ่เป็น
เป็นบ่
ข่อยเป็นตุ่มหนึ่งมันตุ่มใหญ่จริงๆ
แต่ว่าเก่านะถ้าตุ่มใหญ่น่ะเป็น
เออ
อืม
ถ้าว่าเกาแบบเป็นนักเลงอย่างนี้บ่
เออ เก่าเก่าคันเห็นนะ
อ๋อคิดว่าเกาแบบ
อันน่ะเกาอ่ะนะเกา
อืม
อืม
บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
จักโมงเออพัก
พักเที่ยงเด้ตุ
พักเที่ยง
สิฮอดมอได้เนาะ
เออ
ขับเป็นได้แล้วว่า
โดย
รถจักรน่ะ
ยังบ่เป็น
คือบ่เฮียนขับอ่ะนะ
ยังบ่เป็นคักเนาะ
คือบ่เฮียนขับเน็บไปดิเน็บเข้าเลิกเน็บอันนี้นี่นี่แบบนี้
เน็บซีฮู
นี่นี่
เน็บซีฮูน้องกุ้ง
นี่นี่เบิ้งมือข่อยนี่เบิ้งเบิ้งมือข่อยนี่ อันนี้
เออเยอะ
เออ
ละ
เบิ้งก้อนบอกให้เบิ้งเดี๋ยวเบิ้งก้อน ในครูหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นบอกอย่างก็ตามเพิ่นว่าเบิ้งนี่ก่อนเดี๋ยวเฮาเบิ้งก่อนเดี๋ยวเฮาจังเฮ็ด อืม แต่เด็กก็แก้เลขแก้บ่ถูกยังว่าถูกบ่แม่น
ก็แกมา
ต้องแก้ตามที่อาจารย์เพิ่นสอนให้
เบิ่งก่อน เพิ่นบอกให้เนาะ
แต่ว่าอาจารย์แก้บ่ถูกเฮาก็ท่วงได้เฮ้ยมันสิเอาคือเพิ่นได้
แน่มันแน่เนาะ
แม่เจ้าไปใช้มือนี่
ไปซิโน
ซีโน
ชิโนบ่
ตอบสองเสียงคือกันเลยเนาะ
เขาตั้งไม่บ่เมืองชิโนน่ะ ฮะข้อยเคยได้ยินแต่เซโนเคยได้ยิน ชิโนนี่บ่เคยได้ยิน
ซีโนเนาะ
ซีโน
ซีซีตัวซอเอซี
เซโน
เออ
นี่เพิ่นเราใส่สระอีบ่
เออซีโน
ซีโน
เฮ้ย
สับใหม่เนาะ
ข้าวเบิดแล้วบ่ข้าวกิน
โดย
เดี๋ยวเอามาให้เลย แม่เจ้าไปไปกับไผแล้วไปตลาด
ไปกับหมู่
หมู่ไผอ่ะนะ
บ่ฮู้เขาน้อยไปโรงเรียนซะก่อน
ฮะ
เขาน้อยไปโรงเรียนก่อน
เออบ่าวอันนั้นไปจักอันมา ชวดดินไปจักเนาะ
เพิ่นมาซอยเรา
เราขับรถให้
เออ
เกือบแล้วเลยเนาะคือสิแล้วเลยเนาะ
เพิ่นไปซื้ออันนั้นตี เพิ่นสิถือมาได้ได้ฉะเนาะ
ซื้อล้อบ่
เพิ่นผ่ามันรถโดยสารไปจัก
เพิ่นไปซื้อยังไงตุสิ
เพิ่นไปซื้อล้อยู่หั่นเด้
อืม
เออล้อสุก
อันนี้ชุกที่ดินนี่แม่น
แม่น
นั่นคือว่าคือที่เพียงไปเบิดเลยเนาะประเทศเนี่ยเนาะ
มันสิยากยังคันว่าเพิ่นซื้อล้อก็จับใส่ทั้งหลังก้นนั่นแหละ
แม่นบ่
เนาะ
โอ้เพิ่นก็เพื่อสิมามาแต่ชิโน่พู้ มันก็ลอยไปนี่กรึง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 
แต่ท่านก็ให้อันสะบัวสุกมา
คอยว่าสิซื้อมาให้แล้วแล้วเราว่าได้แล้วเราสิซื้อเองแล้วว่าเนาะ
แม่น
ทีแรกว่าสิซื้อมาให้ได้ใส่รถกระบะข่อย
เลย
โดย
เอาว่าเราสิซื้อเองใช่แล้ว เราหัวเราสิไปชิโน่หั่นนี่
บ่สงสัยเป็นผ้าเพิ่นอยากใช้ไปจักเนาะ
ข้าวเฮาขึ้น มามานี่
อืม
แล้วก็เราไปชิโน่แน่
อืมย่านนั้นจะไปซื้อเอง
อืมไปเลือกสี
เป็นไข่อันนี้มันเป็นมันเมื่อยบ่
มันเมื่อยอยากนอนคันเจ็บ
เมื่อยอยากนอนคันเจ็บ
โดย
นอนใกล้กันบ่นอนติดกัน
บ่ได้ติดกันไว้เท่ากัน
เขาแยกไว้
โดย
ยังมันติดกับบ่
โดย
ส่งเสื้ออย่าใส่น้ำกันเด้อ
สูติดคำว่าสิเป็นเด็กเนาะซะ
เออติดกันเนาะอันนี้กันเนาะอันนี้
จังหวะ
มาจากอันนี้
ยันบ่แต่ก็กันไว้แหละ
แม่นแม่นแม่น
ยันเป็นโรคผิวหนัง
อืม
กันวานนิดนึงกับผิวหนังโรคเป็น อืม อากาศร้อน ร้อนร้อนหนาวๆแล้วเป็น ในหน้าผากก็แม่นบ่
โดย
ตุ่มใหญ่แล้วนะเนาะ
บ่แกะตัวนั้นบ่แกะ
แล้วมันตกเก็ดเอาเองบ่น้องแก
โดย
ชื่อยาทาเด้อมาทาเด้อบอกแม่ยา ยาบ่ให้เป็นแป้วนะ โทนับบ่
ยาเขียวบ่
บ่ยาที่ว่าท่าแหละ มันเป็นแต้วนะ
อืม
กันได้ได้เนาะ
แม่น
เนาะใหญ่เริ่มใหญ่
หนาแล้วหนาเป็นแต้ว
เริ่มเป็นผู้สาวได้ขึ้นมาต้นแล้วบัด
หน้าคือไข่ไข่ว่างเป็นไข่บ่
โดย
แต่โรงเรียนหมู่บ่ได้ท่วงบ่
บ่ได้ท่วง
เฮ้ยตุ่มเฮ้ยหมู่เลยสิบ่
หมู่ก็เป็นคือกัน
โอ้หมู่ก็เป็น
แสดงว่าติดน้ำกันเนาะ
เป็นเบิดแก้งบ่
โดย
เป็นจักคนน่ะนะ
สี่ห้าคน
โอ้โห ของแท้นี่ว่า
ติดนะหมู่ผู้นี้นี่เก่งอีหลีผู้นี้เนาะ
วัยรุ่นฮิตกันเป็นตุ่ม
ผู้นี้นี่สุดยอด
ส่ง
ภูมิต้านทานดี
เป็นนี่
ภูมิต้านทานดีนี่
ส่งก็ยังส่งคู่อีกนะตอนนี้เนาะ
โอ้
ลงกันใส่ได้เนาะ
พลังใบว่ะ
ผู้นี้สงสัยอาบน้ำดุแล้วเป็นผู้นี้นะบ่ได้ชูอาบน้ำภูมิต้านทานน่ะมีเห็นบ่ อาบอยู่บ่
อาบอยู่
เอออาบ
เดือนละเทื่อ
อาบตลอดเนาะสองมื้อเทื่อนึง
โดย
เอ้า
อาบตลอดสองเดือน
เอ อกะโลสีแล้วเนี่ยปูกะโลแล้วนี่พากันขึ้นไปนอนเฮือนใหม่บ่
โดย
เฮือนนี่เด้ซะ
กะมั่ง
มั่งบ่
โดย
เว้ากันแหละ
มาก
โดย
เว้ากันนะบ่เว้ากับพ่อเฒ่าเออเว้ากับแม่เฒ่ากับแม่บ่
โดย
อืมแม่นๆมันก็สิกว้างเนาะ
ยินได้อยู่อยู่ใน
มั่งเห็นบอกข่อยเว้าแล้วมั่งนี่ สิมายากอีกวันหนึงเด้อบ่เชื่อข่อย
ไผ
ไผนี่เขาว่าอยู่นาทีต่อลงมาโลดแต่เช้าโพ
พูดแล้ว
นิ่งไปโลดว่าอยู่บ่เชื่อความตุชิดนี่มัน โลดนะตุชิดว่าอยู่ หูบ่ได้ข่อยนั่งสมาธินะ เอาอีหลี
กะแม่นหั่นแหละเนาะ
มันสีมากมันก็คือเก่าเฮือนเนี่ยเฮือนไผตัวนี้
โดย
พ้น เฮือนมันคือคนละหลังอยู่แล้ว
ต้องดึงไผต้องพุ่น
ต้องดึงตรงไปพุ่นโลด
เฮาก็มั่งแต่เฮือนเฮากับเสามันกับป้ามันเหนือสีดี
อืม มันก็บ่ได้แล้ว
บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวเพิ่นจัดการเอง
แต่กาชีมอบให้เพิ่นจัดการถ้าว่าเพิ่น สิว่าไงเนาะ ก็บอกอยู่ก็เตือนอยู่ว่าคือบ่ เน่งพุ่นโลด อืม
เธอบัวมาแล้ว โอ้บ่แม่นบ่แม่นเนาะ
เตือนแล้วปุ๊บลงไปปุ๊บนี่พักกันมั่งออกไปเลย
โดย
แมนจังบ่ได้น้อยใจกัน สองแม่ลูกที่เพิ่นจังบ่ได้น้อยใจกันจังบ่ได้ขัดบ่ได้ผิดกัน
จอยเพิ่นพิษกับแม่เพิ่นจะแม่
เจ้านายผิดผิดอีกมานอนอยู่นี่อีก
อืม
ผิดอีกก็มานอนอยู่เฮือนนี่อีก
มีหม่องนอนเนาะ
เอออันนี้แค่นี้นี่ผิดก็มีห้องไฟห้องมันเอาประตูนอน ห้องไฟห้องมัน
เราสิบ่ออกไปนอนหน้าเฮือนบ่
อืมนอนดอกเนาะ อืมเจ้าสินอนห้องไหนเรื่องเลย
นอนนำแม่
โอ้นอนสามคน
โดย
ห้องหนึ่งเลยไว้เครื่อง
โดย
ห้องนึงในไม่เท่า
โดย
ไม่เท่าให้ไม่เท่านอนผู้เดียว
นอนสามคน
แบบใด
เจ้าก็นอนนำแม่ผู้ใดแม่เฒ่า
ไม่เท่าบ่เออ
เจ้
เจ้านอนไม่เท่า
แม่บัว
เอื้อย
ลูกลูกนอนแม่นอนส่วนตัว
เอื้อยเอื้อยเอื้อยบัวเจ้าได้นอนผู้เดียว เอื้อยเนาะจำเอื้อยได้
เอาเอ่ยได้
อ่า
อีกประมาณสามสี่ปีนี่ซ้ำเอื้อยเอื้อยเอื้อยน้องเลยเนาะ
อืมเอื้อยกับน้องได้
ไปนำกันนี่ว่าเดี๋ยวซ้ำเลย
กับโบเมนเขาบอกว่าลูกได้เนาะ นอนห้องได้นอนกับไม่เท่า
บ่จักเด้ แม่เฒ่าพานอนก็นอน
เลือกนอนนะปลูกกะโลแรกนี่นอนอยู่กลางเฮือนเลยก็นอน
แม่น
พอหน้าเฮือนก็ติดกันนอนอยู่หน้าเฮือนเลยก็ได้
เย็นคักปันยัง นอน
เย็นสบาย
เขาเข้าไปที่ก็เย็นเนาะมันปูกะโลเลยเด้ เย็น ยามมื้อคืนนี่ครับ
เพราะว่าเฮือนถ้าบัวมันก็สูงอยู่หลังคาเนาะ หลังคามันสูงบัดนี้มันก็บ่ฮอด
ค่ำมานอนนี่มีผู้บ่าวโทรมาหาแม่อยู่บ่
บ่ฮู้
บ่ เป็นอะไรไปไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะขี่รถถีบบ่ไปหรือว่าย่าง
ย่างไป
หรือบ่ขี่รถถีบ
ย่านรถ
ขี่ไปรถ ใหญ่แล้วไม่ได้ไปโรงเรียนมอผัด แห่งไกลเด้อ
อืม
เห็นอะไรไปขี่ย่างไปโรงเรียนมอกะ
ขี่รถ
เด็กแต่เฮียนขี่แต่พี่แล้วไป
ที่รู้จักบ่
กับอีกอย่างมันแดด นี่ขี่รถถีบไปส่งไอ้น้อง
ย่อยย่อยย่อยไปเนาะ
อ่าฮอดแล้วก็ฮอด
อืม
แล้วก็สอน ให้น้องขี่นำเลย เพื่อจะไปมอด แล้วก็แยกได้แยกกับเอื้อยเจ้า
ผู้นี้ ที่เป็นก่อนไปจัก
สิดื้อบ่บ่
นี่ที่รู้จักเนาะที่รู้จัก
ขี่บ่รู้จักไป
บ่ขี่
จักน้อย
ยังบ่ทันได้
ขี่ซื้อบ่ขี่บ่บ่ได้ครับ
บ่
ขี่ก็บ่ขี่
มือมือวานนี่คนออกมาจากบ้านเฮามันมีรถอันเด็กน้อยนิดหน่อยเด้ น้อยกว่าน้อง
เกาะรถเกาะรถนะบ่
เออโอ้สามคน
หมอคำว่า
เจอโรงเรียน
รถจักรมันอยากนักเนาะ
แม่น
คันรถไฟฟ้านี่พอดีครับนี่นะ
เออแม่น
เล็กน้อยมีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอันที่เขาใช้กันนะบ่ตุ
แมน
แม่นแม่น
รถไฟฟ้าเคยขี่บ่รถไฟฟ้า
บ่เคย
อืม
บ่ได้เคยหมู่หมู่ยังบ่มีบ่
มีคือกัน
หมู่มีอยู่บ่
หางเห็นอยู่
บ่ได้ลองนั่งเบิ่งบ่
บ่
ทางเห็นอยู่
โดย
เออ
มันถึงนี่เนาะขาเขาถึง
มาเฮือนข่อยบ่ได้ถือแล้วก็รถไฟฟ้านะ
โอ้เป็นอะไรตุ
เพราะว่า มันมาแบบบ่ให้ซุ่มให้เสียง มาขอยนอนเนี่ยมันตกใจ
โดด
มันอีดมาบาดเดียว แบบเพิ่นลอยไปละมันบ่มีเสียงรถจักรนะ
มันโดดคุบเลย
โอ้ชนหัวเมืองมันไล่ไล่มา
เออ
บึ้มบึ้มเขาแล้วแหละ
เออ
เออ
กายทางมาได้
เอาได้ยินเสียงแต่มันเพิ่นต้นคุมมาได้กระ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 รถไว้เลยเสียงบ่มี
เออ
อืม
กายทางมาได้ไล่แล้วเนาะ
หัวว่าใส่ลกทางหัว
โอ้ว่าตะลุกภาษีหายเนาะ เอ้า
แม่ยังได้เฮือนอะไรอยากได้ยังบาทนี่คันเฮือนแล้วมีแม่อยากได้อีก
บ่ฮู้
โอ้โห
โดย
อยากเฮียนนั่นแหละเนาะตั้งใจเฮียนเด้อ
โดย
ได้ที่ยังเดือนนี้ฮู้อยู่บ่
บ่ได้ถาม บ่ได้ถาม
บ่ได้ถาม
โดย
ครูว่าได้ขึ้นห้องก็ขึ้น
โดย
ได้ที่หนึ่ง
แต่ละเดือนนี้เซ็งได้บ่หรือว่าได้เซ็ง
ได้ได้เซ็ง
ได้เซ็งซื่อ
โดย
หัก
แต่ยังเซ็งบ่ได้
หักบ่ได้ฮู้ว่าจักเซ็งได้บ่ได้แต่ว่า
โดย
บ่ทัก
ได้เซ็ง
โดย
<laughs> ก็แน่มันแหล้วเนาะ
คือตอนอ้ายเฮียนหาอ้ายเฮียนเก่งเนี่ย
อืม
ที่หนึ่งตลอด
โดดตลอดดิ
อ๋อที่หนึ่งตลอด
หนึ่งนักไทย
คนเต็มสามสิบสี่พอได้ที่สามสิบสาม
เอา ไอ้ที่หลายกูมูแต่ว่าเก่งกูมู
แม่แม่คอยกระยอกให้แม่คอย
เออแสดงว่าแม่เจ้านี่ก็ฉลาดคือกัน
เห็นลูกในที่ลายดิ
หยอกบ่ เออดีใจเนาะลูกเขาได้ที่หลายกูมูว่ะ
คือคือได้เงินอยู่แล้วนี่ลูกเขาได้หลายคนก็ดีใจคันได้หน่อยคนก็
อืม บ่แม่นได้มัน
บ่ปันซื้อ
เงินกันนั้นบ่แม่นอันนั้นเนาะ
เอาบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
เออ
ตั้งใจเฮียนเด้อ
โดย
เมื่อกี้เรานิทานสู่ฟังนิทานหนึ่ง
หยอกเนาะ เอา
มีแม่ลูกคู่หนึ่งบาทนี่
อืม
ลูกลูกเราบ่ได้ลูกชาย
อืม
โดย
เราเรื่องการเฮียนนี่แหละ
ลูกชายมาเฮียนหมดจบ
แม่นบ่
เอา
มีสองครอบครัวนะ
เออ
ลูกชายคนหนึ่งนั่นไปเป็นทหารคือกันบาท
หมอหมอนั่นก็
อ่า
หมอผู้ไปเป็นทหารทหารก้อนรถ
ชาย
ไปเป็นทหารก้อนรถ ได้ปืนสั้น ปืนสั้น บัดผู้ไปตำลัง
ได้ปืนยาวบ่นี่
ได้ปืนยาวบาทนี่
อืม
มาหลดแม่ผู้ปืนยาวมาดีใจโอ้ยมาเว้ามาย่อง ลูกเจ้าน่ะบ่ได้เก่งสำลูกข่อย
ลูกคอยได้ปืนยาว
ลูกข่อยหากเข้าทหารได้ถือฮอดปืนยาว
อืม
บาดลูกเจ้าเป็นทรปีได้ถือแต่ปืนสั้นๆนะ
เพิ่นบ่จักบ่นั่นน่ะ
เข้าใจพ่อเว้าดิ บ่เข้าใจได้ดิเนาะอ่า
เข้าใจบ่ อ่าบ่เข้าใจเนาะ
คือความหมายว่า เราเรานะบ่จักเนาะแม่ผู้ปืนยาวน่ะเนาะ
อ่า แม่น
เพราะว่าปืนสั้นมันตำแหน่งเขาใหญ่
ตำแหน่งไงเป็นหัวหน้าใช่บ่ไงเออ
เป็นหัวหน้า ปืนยาวเป็นลูกน้อง
นิบคัดตลอดเออ
พายเลาะ
เลาะยามดิ
เลาะยามแม่ผู้นั่นดีใจ
<laughs> อ่า หมอปืนสั่นได้มาสั่งหมอปืนยาวเนาะ
อันนี้ ไอ้คือกันที่หนึ่งกับที่ลากลากท้ายนะ
อ่า จมยังจมยังคนเดียวนะ
เราเราไปปิดคลิปบ่น้องตะบี้ไปปิดคลิปแล้ว
ไปเนาะเราก็ปิดคลิปก่อนโดยปล่อยกันหลายนาทีเลย
เออเมื่อบ่เฮากันเลย เข้าเอาไว้ขึ้นไว้เทิงให้เด้อ
อืมเข้าไปเรียบร้อยเด้อ
ล้างตู้เย็นคือเก่า
อ่าสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้
อ่า
เฮ็ด เพิ่นเมื่อยกินข้าว
นะโอเคเนาะ
อืม
อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
สบายด
อ่าสบาย
ี
โอเคพี่น้องเอ๋ยก็คือสิประมาณนี้
ดี
ทางเฮาก็ได้ขอตัวจบคลิปอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องเนาะจบไปมาเยี่ยมมายามเอาเข้ามาให้มื้อนี้กะหนึ่งกระสอบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ดีมกดีใจน้ำเพิ่น ที่ว่ามีผู้ช่วยเพิ่นก็ไปตลาดเซโนเนาะพี่น้องเนาะสาวบัวก็ได้โอเคทางเฮาก็คือจะขอตัวกล่าวคำว่า สบายด
ดีโต
ีสบายดีทุก